ทำงานหนักเพราะอะไรผมกลัวไม่ได้ทำมากกว่าพี่แล้วจะเสียดายที่ไม่ได้ทำไงครับพี่เป็นโอกาสของผมอะเพราะทุกคนก็มีไลฟ์สไตล์ของแต่ตัวเองนี่มันคือสไตล์ของผมครับทางใครก็ทางมันพี่ ผมเห็นคนท้องคนหนึ่งครับเขาไม่มีเงินซื้อข้าวเอ้ยนะตอนนี้ถ้าผมเจอเขานะผมก็อยากให้เขามากินของผมกินจนกว่าจะท้องเลยซึ่งลูกค้าที่มาผมก็บอกเขาหมดที่รับได้เลยตลอดจนคลอดเลยครับเท่านี้แหละครับ ผมท๊อฟฟี่ขนมปังปิ้งและนมสดหวานเจี๊ยบครับผม
ทอฟฟี่เป็นใครครับ
ก็ผมเนี่ยครับทอฟฟี่นั่งขายขนมปังปิ้งอยู่ที่นี่ครับอายุ 28 ปีครับผมเป็นพนักงานประจำโรงแรมครับผมทำงานโรงแรมครับทำงานตั้งแต่อายุ 20 ปีครับเป็นคนอยู่เฉยๆไม่ได้พี่ต้องทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับอาชีพเสริมนะครับก็ก่อนหน้านี้ก็ขายขนมสายไหมแล้วก็วิ่งแก๊ปมีร้านสักแล้วก็มาจบที่ขนมปังปิ้งนะตอนนี้ครับ เป็นคนชอบกินครับตั้งแต่เด็กแล้วคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์นะถ้าเราเลือกที่จะทำอาชีพอะไรสักอย่างหนึ่งก็นั่งดู YouTube แล้วก็เก็บเกี่ยวแล้วทดลองเองก็ดูตอนคืนครับพรุ่งนี้ก็ตัดสินใจเลยครับ
ไส้ขนมปังร้านเรานี่ทำเองเกือบทุกไส้ทุกเลยครับ
ใช่ครับทำเองกับทุกไส้เลยครับ
มีไส้อะไรบ้างครับผม
ก็จะมีชาใบเตยชาไทยนมสดเผือกม่วงไมโลยำสตรอเบอรี่แล้วก็ยำส้มครับเราชอบกินแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับขายคิดว่าเราถูกใจ รสชาตินี้ก็คงถูกใจรสชาติของปากคนอื่นเหมือนกันครับทำเองครับใส่ใจเองเราไม่ได้ใช้ของที่สำเร็จรูปอะครับก่อนไปขายเงี้ยครับเราจะได้ใส่ใจทุกอย่างแม้กระทั่งขั้นตอนทุกอย่างการเตรียมทุกอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้แบบ ขายแบบเร่งด่วนนะครับเรามีเวลาให้กับมันอย่างเงี้ยครับ ส่วนที่ผมใช้รถนี่ก็ชอบอยู่แล้วครับแล้วก็ถ้าจอดเฉยๆมันก็ต้องจ่ายเงินใช่ไหมครับผมก็เลยเอามันมาทำเป็นประโยชน์เลยครับก็สร้างเป็นร้านซะเลย ก็แรกๆก็ท้อครับไม่ค่อยมีใครรู้จักมันก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผลตอบรับตอนนี้ก็โอเคครับผมเริ่มขายตั้งแต่ 6:30 นครับเริ่มขายแล้วก็จะปิดร้านตอนประมาณ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มผมก็มาเปิดนี่ก็ขาย4 ชั่วโมงได้วันละ500 กว่าบาทก็โอเคแล้วพี่ที่ลูกค้าชอบกินแหละครับส่วนมากมันได้ความกรอบความหอมของเนยแล้วก็ไส้ที่หวานอร่อยของผมแค่นั้นเองครับส่วนนมสดแหละครับก็ทำเองครับมาผสมเองซึ่งซื้อสำเร็จมาแล้วก็มาดัดแปลงผสมให้เป็นของตัวเองครับที่เราชอบกินความพิเศษของร้านผมนะครับแก้วทุกใบในร้านนะครับผมวาดเองทุกแก้วกระดาษซองที่ใส่ทุกใบวาดเองครับไม่ได้รับมาจากที่ไหนครับผม ถ้าอย่างตอนนี้มีคนแก่ผ่านมาหรือลูกค้าที่มาซื้ออย่างเงี้ยผมก็จะบอกเขาเลยครับแจกให้เขาเลยแล้วก็เชิญให้เขาเข้ามาที่ร้านครับมันทำให้ผมรู้สึกดีแล้วผมคิดว่าคนก็จะชอบสิ่งนี้มันชื่นใจอะพี่เวลาเราทำไปครับเราไม่ต้องคิดว่ามันดีหรือไม่ดีครับได้ผลประโยชน์หรือไม่ได้ผลประโยชน์ก็ตามเงี้ยครับพี่แค่ทำแล้วรู้สึกดีก็โอเคแล้วพี่มันสบายใจอะครับผมไม่รู้หรอกว่าความสุขที่กลับมามันเป็นยังไงเพราะผมว่าให้แล้วเจอรอยยิ้มแค่นั้นก็ผมว่าสุขแล้วครับ ผมคิดว่ามันสนุกอะครับทำไปเรื่อยๆอะพี่ถ้าเกิดเราอยู่กับที่มันก็อยู่แค่นั้นนะครับมันก็ไม่ถึงฝันเราสักทีอะพี่ก็อย่างที่เห็นนะครับเหนื่อยไหมพี่คงไม่เหนื่อยนะครับเพราะกลับบ้านมันก็หายเหนื่อยแล้วพี่เพราะทุกอย่างมันทิ้งอยู่ที่นี่หมดจบนี่ก็คือจบครับพรุ่งนี้ก็เริ่มกันใหม่ตอนนี้ยังสนุกกับมันอยู่ครับแต่ถ้าวันข้างหน้าสนุกกับอย่างอื่นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับไม่อยากปิดกรอบให้ตัวเองครับสนุกก็เอาครับถ้าเศร้าก็หยุดครับ